สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนานาที่ไปกินกันและตอนนี้เราอยู่ xinmending แล้วเราจะพาทุกคนไปกินอะไรเนาะ
ที่เมิ จะไปพาไปกินอาหารไต้หวันไต้นีแบบว่าราคาถูก100 บาทมีทอน
ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินชื่อว่าร้านเทียนเทียนลี่ค่ะ
เยอะมาก
ไปเข้ามาใกล้ๆ
ไม่ได้ฉันไม่อยากเข้าเพราะหน้าฉันจะใหญ่สุดตอน
อร่อย นานแล้วที่ไม่ได้มากินก่อน
เราจะเลือกร้านที่แบบว่าที่หน้าคนเท่านั้นเราไม่เลือกร้านที่ราคา
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่ ยังไงคะผู้ชายขายน้ำร้านนี้
เล็งผู้ชายเวอร์
อะไรอ่ะ ไม่แย่นะ วันนี้นานาอยู่ที่ xinmending เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนไปไหน
เอา
อะไรคะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
สวัสดีครับ
น้อง สลัด
สลานครับจากช่องสลานินไต้หวันครับ
จากช่องสลานินไต้หวันนะคะกับน้องป้อนปิงพอลลี่
พอลลีค่ะพอลลี่
อันนี้เราอยู่ xinmending แล้วเราจะพาทุกคนไปกินอะไรน้อง
ซีเหมิ จะไปพาไปกินอาหารไต้หวันไต้นี
ไต้นี
แบบไต้หวันแท้ๆ
แบบว่าราคาถูก100 บาทมีทอนนะ
ถูกปากเรา
100 บาทมีทอน
เออใช่จริงเลย
ร้านเนี้ยเป็นแบบว่าร้านเก่าแก่
คิดว่าคนไทยที่เคยมา xinmending ต้องคิดถึงร้านนี้
ใช
น้องต๊อบเคยไป่กินไหม
หนูยังไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า เอาอีก
เนี่ย นะเดี๋ยวพาทุกคนไปสลวนด้วยกันข้างในดีกว่าค่ะบาย
ไปค่ะ
เราออกมาจากสถานี xinmending ประตูที่ 6 จริงๆต้องบอกว่าสองคนนี้คือเจ้าแม่แห่งวงการเดิน xinmending
ชอบมากไม่รู้คนอื่นชอบไหมแต่เราชอบแบบความเป็นเด็กที่
สมัยก่อน
xinmending
ฉันมาคีบตุ๊กตาทุกวันจ้ะ
เขาเจ้าของคนไต้หวันเนาะที่จะต้องมานั่งคีบตุ๊กตา ต่างกันนะ
เพราะว่าอะไรคนเหรอ
ต่างคนเยอะคือนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ร้านต่างๆเนี่ยคนต่อแถวเยอะแต่ตอนนี้จะเป็นแค่คนไต้หวันส่วนหนึ่งใช่เด็กนักเรียนแล้วก็
ที่มาที่นี่ใช่ไหม ชอบมากอยากเรียนที่นี่ชอบมาก
ชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ที่ไต้หวันเอาจริงๆ xinmending เหมือนกับเมียงดง
แมงดอง
เมียงดงหนึ่ง
เหมือนเลยเหมือนเลยถนนทางข้างร้านต่างๆเหมือนเมียงดงเลย
อ๋อ่โลด
ใช ได้
คนร้องเพลงดูคนร้องเพลงก่อน
ได้มาก
เราไม่รีวิว
สลวนมาก
ผ่านเขาร้องเพลง
เราไปดูใกล้ๆดีกว่า
เห็นปะ มีข้างบนนะคะเมื่อก่อนเป็น KFC แต่ข้างล่างเป็นแบบว่าร้าน ไก่ทอดอันใหญ่
ใช่แล้วคนต่อแถวเยอะมาก
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
เจ๊งค่ะ
เจเล็งแบบหนึ่ง วันนี้นะครับอยู่กับยูทูบเบอร์กับดาราไต้หวัน
OK，谢谢大家，这首是周杰伦的《一路向北》。
อ่ะน้องปอนบอกว่าตรงนี้จะมีร้านบะหมี่อาจง
ใช่
บะหมี่อาจงคืออะไรครับ
เคยไปกิน
บะหมี่เส้นเล็กเรากินกระเพาะปลาใช่
กระเพาะปลาไหมอ๋อ
ต้าฉางเมียนเซียน
ต้าฉางเมียนเซีย
เฮ้ยก็ว่าทำไมคนไทยเรียกบะหมี่อาจงมันก็คือต้าฉางก็คือไส้ใหญ่เมียนเซียนคือเส้นหมี่
อ่า
ใช่น้องไปถูกซอยปะวะ
เอา
<laughs> จริงๆหนูไม่ได้มองทางกันเลยหนูมองแต่ผู้ชายตอนเนี้ย
จบการรีวิว นี่ก็คือมองผู้ชายอันนี้ก็คือหลงเก่ง
แต่ว่าตอนที่ยังแบบว่าไม่มีโควิดคือคนต่อแถวเยอะมาก
จริงเหรอ
แต่ตัดภาพไปตอนนี้ก็คือ
ปิงปิง คนต่อแถวไหม
คนต่อแถวอยู่เบาๆเอออยู่
อยู่เบาๆเนาะ
อ๋อนี่คือร้านดังเหรอ
เบาๆใช่ร้านก็ชื่อร้านมันอยู่ตรงนี้ไง
รู้สึก
อ๋อ
จงเมียนเซียนโน
อาจงเมียนเซียนอ๋อ
อ๋อ
จง
ให้ดูอาจงเมียนเซียน อุ้ยคนแอบเยอะอยู่เนาะมีลายต่อแถว จริงๆก็ยังไม่เคยกินร้านของนางเหมือนกันแต่ว่าต้าฉางเมียนเซียนนี่คือ
ใช่ คือแบบว่าที่ไหนก็มี
ที่ไหนมันก็มี ใช่แต่อยู่ที่ว่ารสชาติมันอร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็จะมีร้านดังที่แบบดังๆตามแต่ละที่แต่ละเย่ซื่ออะไรเงี้ยที่ใน market อื่นมีร้านหนึ่งมั้งที่หนูเคยเห็นเขาได้มิชลินสตาร์ด้วยนะ
เอ้ยเราไปร้านที่เราจะไปกินกันดีกว่า
ไปเลยค่ะไป
ไปแม่
ไปตอนนี้บะหมี่อาจงเนาะเดี๋ยวขึ้นมาให้มันก็คือ สลัน
ยังไงแม่
เห็นเขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดประเทศไม่ใช่เหรอ
ไอเอาตามที่เขาแบบข่าวออกเลยนะ
เออ
เขาแค่พูดเหมือนกับเป็นในเพื่อเอาใจพวกบริษัทท่องเที่ยวทัวร์อะไรอย่างเงี้ยว่าไตรมาส3ไตรมาส4อาจจะเปิด
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือเขายังไม่ได้มีนโยบายที่แน่ชัดขนาดนั้นสำหรับคนที่แบบอยากจะมาเที่ยวจริงๆเนี่ยจำว่าก็ต้องรอดูกันไปก่อนแต่เราก็ต้องรออย่างมีความหวังนะทุกคนก็อยากให้ประเทศเปิดเร็วๆเหมือนกันคิดถึงคนไทยมาก
อ๋อ เออ เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าป้าเขาจะเริ่มเปิดให้พวกนักธุรกิจเดือนหน้าก็คือเดือนมีนาป่ะ
เพราะว่า ใช่เดือนมีนา
ใช่จะเปิดให้พวกนักธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามา
ก็ ถ้าอยากมาปุ๊บก็เปิดธุรกิจวันนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวได้แน่นอน
แต่คือไต้หวันก็ยังมีนโยบายที่ว่ากักตัว14วัน
ใช่
บวก7วันที่บ้านก็ได้
ซึ่งก่อนเขาจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาจะลดเวลากักตัวก่อนจาก 14 วันก็อาจจะเป็น10
อ๋อ
วันประมาณนี้เป็น
อ๋อใช่
step step ไป
ใช่แต่ว่าฟรีวีซ่าเราก็14วันก็คือกักตัวก็หมดละ
ใช่ก็
ถูกไหมงั้นคนไทยอย่างเราก็รอไปก่อน
รอไปก่อนก็ดูรายการของพี่นานาไปก่อนใช่
สดโปรจีบกับโมซินไต้หวันพาไปกินพาไปเที่ยว
ใช่ ดูให้หายคิดถึงไปก่อนนางชอบเที่ยวมากอะทุกคนแค่คอมเมนต์มาว่าอยากให้นางพาไปไหนแค่นั้นเอง
บอกทีอยากให้พี่พาไปไหนพี่จะพาไปแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดที่ mass mass น่ะพี่จะมีแขก ดารารับเชิญ2คนแต่ถ้าเกิดที่
เออ
unseen น่ะแม่จัดให้
แม่ไม่ได้แค่ผับในไทเปนะไทจงคือยืนหนึ่ง
เดี๋ยวดูที่ที่เป็น unseen ที่เป็นสีเทา ไม่มีสีเทา
อ่า
ที่เป็น unseen ต่างๆพี่จะพาทุกคนไปดูให้หมดเลยเอ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะมีโชว์
เออ เห็นว่ามีโชว์พาไปดูโชว์พาไปดูโชว์กันดีกว่า
ไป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 เราก็โชว์ตลกกันอยู่นะเนี่ย ทำไมตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนเป็นร้านน้ำเป็นร้านแบบขายของฝาก
แล้ว
เจเล้งไงคะ
เจ๊ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะ
เยอะมาก
เนี่ย นี่คือไม่ได้อยู่ข้างนอกซีเหมือนนะเส้นหลักเลย
เออ
วิวข้างหลังเนี่ยอยากให้เห็นความคึกคักแต่มันไม่เหลือเลยอ่ะ คือมันเจ๊งหมดเลยอ่ะ หรือว่าเรามา
เจ๊งหมดเลย
ไม่ใช่สิไม่ใช่เรา
ไม่ฝนวันนี้ฝนตกวันนี้ฝนตกคนก็เลยแบบว่า
อ๋อฝนตกแต่เขาปิดหมดเลยนะ
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงแล้
ถึงแล้วอุ้ยไม่มีคนต่อแถวด้วย
ว
ดี
ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินชื่อว่าร้านเทียนเทียนลี่ค่ะอปอนสั่งเลย ก่อนอื่นเราก็ต้อง สแกน QR code แล้วก็ไป
เอาเชีย
ค่ะ ไปเลยค่ะ มาแล้วว้า
แก้วตา
วโลโก้เกา
อาหารทั้งหมดของเรามาถึงแล้ว
เยอะมาก
มาปอนเข้ามาใกล้ๆ
ไม่ได้ฉันไม่อยากเข้าเพราะหน้าฉันจะใหญ่สุดตอนเนี้ย
เยปอนนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคน
นี้
อันนี้ชอบมากร้านนี้อร่อยมาก
เป็น feel หอย ออส่วนเออ
หอยออส่วนบ้านเรา ถ้าเป็นเคยมากินไหมร้านนี้
ร้านยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหม
แต่ว่าร้านนี้น่ากินมากนะถ้าเทียบกับร้านอื่นพูดจริง
ใช่ไหม
แบบน่ากินมาก
คนเยอะเนาะ
อืม
มีคนเยอะสุดละ
อันนี้ไงคะอันนี้ไงคะที่เราแบบว่า
อันนี้คืออะไร
ข้าวหมูไข่ดาว
ข้าว
ข้างล่างเป็นหมู
เออ
ลูโรเมียนนี่เรียกอะไร
สับ
หมูโรฟานค่ะ
อ๋อหรือว่าเออเมียนคือหมี่เห็นไหมล่ะ
เออ
อันนี้เห็นไหม
โอ้
ถ้าเหมือนมาไต้หวันก็กินนี้ก็เหมือนไปไทยกินกะเพราหมู
กะเพรา
ข้าวผัด
สับ
หมูอุ้ยแล้วจะบอกว่าตรงนั้นน่ะมีน้ำจิ้มที่เลิศ
อ่ะใช่ร้านเด็ดที่นี่ที่ถูกปากเราที่สุดคือ
เออ
เออ
พริกยิ่งกว่า
เห็นไหมล่ะ
เป็นพริกแบบพริกน้ำ
พริกเหมือน
ไม่ใช่พริกน้ำปลาแต่ว่ามันอร่อย
พริกมะนาวไม่ใช่พริกอะไรอ่ะอ๋อเข้าใจละพริกไอ้นี่ที่เขาโขลกทำผัดกะเพรา
เออ เออแล้วเรามาราดอ่ะเหมือนเรากินผัดกะเพราเลย
อ๋อ
ใช่
จริงนี่อันนี้
อันนี้โอ้ยยังมี
เอาหลวงโปเกา
โรโบเกา
อันนี้คือขนมขนมห่อผักกาด
เออข้าวหลามผัก
ใช่
เออใช
กาดเออเออใช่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 
่ อันนี้ซุปอะไรไม่รู้เหมือนกันสั่งไปเรื่อย
ซุปแบบหนืดๆอย่างเงี้ยภาษาจีนเขาเรียกว่าเกินแต่ไม่รู้ว่าเขียนยังไงแต่เขาก็เรียกว่าเกิน อร่อย นานแล้วที่ไม่ได้มากิน
เป็น feel แบบใส่เพลง
เป็นยังไงบ้างร้าน
อิ่มมาก
อิ่มมากอร่อย
นี้
เลิศ
มาก
เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยมาก
จริงๆเวลาเราเจียพริกนั้นน่ะ
หนูว่ามันรสถูกปากเราอะร้านอื่นมันไม่ได้แบบรสขนาดเนี้ย
ใช่ ตรงซีเหมือนเลย
คนไทยคือต้องแบบว่าเป็นรสแซ่บร้านนี้ก็คือจัดให้แซ่บจริง
อืม ใช่
ใช่
เลิศ
ประเด็นคือต้องใส่รสใช่ไม่แพงเรากินเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยนะ
แล้วไม่แพง เรากินเยอะมาเท่าไหร่ปอนเมื่อกี้จ่ายไป 300 กว่าบาทเอง
300กว่าบาทก็คือตกคนละ100กว่า
แบงค์ร้อยมีทอน
100 บาทมีทอนแต่ว่าเราสั่งเกิน100ไง
ถูกปะ
เนาะ
ใช่คืออร่อยจริงขึ้น
แต่ตอนมาต้องระวังเพราะว่ามันมีร้านอยู่ติดกัน
ใช่ มันมีร้านติดกันแต่ว่า
ไม่มีร้านแล้วเขาก็จะเชียร์แบบ hard sell มากแต่ร้านนี้
อืมใช่ป้ายขาวป้ายขาวป้ายขาวทุกคน
ป้ายขาวอักษรจีนสีแดงเทียนเทียน่ลี่เนาะแล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ใช จะไปหาซื้อเครื่องดื่มก่อนเนาะ
แวะซื้อเครื่องดื่มหน่อยได้ไหม
เราไปหาผู้ชายขายน้ำก่อน
ซื้อเครื่องดื่มกันก่อน
อ่ะ ผู้ชายไข่ดาวนี่เนาะ
ร้านนี้
เราไปหาเครื่องดื่มก่อน
เราจะเลือกร้านที่แบบว่าที่หน้าคนเท่านั้นเราไม่เลือกร้านที่ราคา
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่ เราจะไม่เลือกจากร้านดัง
ร้านดังอะไรพักก่อน
เราจะเลือกจากร้านหน้าคนอย่างเดียวนะโอเคไปค่ะ ยังไงคะผู้ชายขายน้ำร้านนี้
เล็งผู้ชายเวอร์ หนูชอบคนนี้หนูชอบคนหมวกขาวลูกค้า
ไหนหมวกขาวใช่ไหม
ใช่
ขนาดลูกค้า
Just stay lost here with me. We don't have to say anything. Just let ourselves get.
อุ้ยสลัน อ่ะ เข้าไปเนียนแล้วค่ะสองคน เธอสั่งอะไรไปปอน
เส้นซูไหนชา
ใช่ไหม
นี่ นะร้านนี้นะ
ร้านนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
55 บาทเองพอหมันหวานน้อย
หวานน้อยเราเป็นผู้หญิงเบาบาง
เป็นผู้หญิงหวานน้อยใช่
แต่เดินไปไม่ถึงร้านที่เราจะไป
นะร้านที่เราอยู่ไปอยู่ไหน
ค่ะ
ข้าง
กลางๆแต่เราไปไหนร้านนี้
มาร้านนี้ก่อนเราโดนตกก่อน
Wu Tea World of Outstanding Tea นะเขามีคอนเซปต์ของเขานะเนี่ย แล้วก็พ่อค้า นี่ ตกหลุมรักไต้หวันขึ้นบ้างแล้วยัง
ตกหลุมรักเลย
นี่ถ่ายไม่หยุดเลยอะ
รักเขา
แท้เลยนั่นนี่
เราสั่งมาแก้วเดียวเนาะ เออ
แท้เลย
เป็นการกินน้ำแบบลูกคุณหนูอะ
เป็นการกินน้ำแบบคุณหนู
ไม่อยากเห็นคุณหนูเพื่อคอนเทนต์ในราคาเท่าไหร่นะอีกรอบหนึ่ง
55 บาทถูกมาก
ถูกมากถูกมันได้เปล่า
ไม่
ไม่
ผู้ชายดีเนาะใจเต้นเลยอ่ะมาร้านน้ำ
บอกแล้วว่าไม่ได้เลือกร้านจากแบรนด์หรือ้ว่าอะไรผู้ชายไต้หวันน่ารักเดินมา10ได้รับแปด
โอ
ถึงบอกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวเนาะแบบของกินร้านน้ำแต่ไม่ได้รีวิวเหมือนคนอื่นเขารีวิวเพราะคนอื่นเขาบอกว่าร้านนี้ขายดีร้านนี้อร่อยไปดูคอนเทนต์อื่นเนาะ
อุ้ยระวังนะ ชิมก่อนว่าได้ไหมอ่ะชิมก่อน
จะได้อร่อยเลย
อ่ะยังไม่ได้กิน
แรงเลยนะเธอให้อร่อยเลยก่อนกินอ่ะ
เธอยังไม่ได้ดูเธอบอกว่าอร่อยแล้ว
จะได้อร่อยเลย อร่อย
ยิ่งกว่า
อุ้ยแต่ชานางแปลกชานางไม่เหมือนที่อื่น
หอมนะหอมมากเลยอ่ะ
เออหอมนะ
ได้อ่ะ
จะลองดูเอาพ่อมา
พ่อมาโอ้โห
อร่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่
ตรงนี้เองอ่ะ
ยังไงไม่จริงปะเนี่ยนี่จะไลฟ์
อุ้ยเรากำลังปิดคลิปอ่ะเราก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อ่ะ
แม่เข้ามา
แล้วอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะไฟไหม้ xinmending ไป
อ๋อไม่ได้ปิดตรง
นี่ก็ไหม้อีกแล้วอ่ะหรือยังไง ตอนนี้เราก็ไปจบภารกิจเราหนาวใช่ไหม
หนาวมากตอนนี้ประมาณ 25
อากาศดีมาก 3 องศา
เชื่อใครอ่ะจะเชื่อใคร25หรือ3พูดเลยตอนเนี้ย
โอเคสุดท้ายสลานฝากช่องหน่อย
ฝากติดตามช่องสไลด์ไต้หวันด้วยนะครับก็ถ่ายช่องพี่นายหน่อยก็ใจเฮี้ยนิดนึง <laughs> แล้วก็ฝากรายการโสดโปรดจีบด้วยนะครับ
ฝากโซจีด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆมาพูดคุยกันเนาะถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเที่ยวไต้หวันก็ inbox ไปหาน้องปอนปิงได้
ใช่ค่ะ
นางเป็นไกด์ท้อง
ยิ่งกว่า
ใช่เป็นไก่ท้องถิ่น
ไกด์ local
ไกด์ local
local มากพื้นบ้านมาก
พื้นบ้านมากอันนี้อยู่ตรงไหนพี่นา
ตอนนี้ก็คือทางเข้า xinmending นั่นแหละค่ะแล้วก็ถนนนี้คือเลิศมาก
ใครเคยมาถ่ายรูปตรงนี้บ้างครับทิ้งรูปไว้ใต้คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้จะปิดคลิปว่าที่นี่เราก็จะนั่ง MRT ใช่
ไปที่ตรง
ไป
ไปที่อื่นเออ
ใช่เราไปชิวๆกัน
อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อลูกเพจเดี๋ยวไปดูไลฟ์สไตล์จริงๆของนาง
ว่าเราทำอะไรกันบ้าง
ทำอะไรกันบ้าง
จริงๆในชีวิต
เนาะยังไงก็เจอกันใหม่ EP หน้ากับไปกินกันไปที่ไหนกินอะไรแล้วไปกับใครเจอกันค่ะ
บาย